สวัสดีครับ ผมจ่าเทิดครับ ผู้ส่งเสริมบริ โกโก้บริษัท เค ยู เอ็น เน็ตเวิร์ก นะครับ ครับวันนี้เอาต้นกล้ามาส่งสมาชิกที่อำเภอสีชมพูนะครับ ของท่านผอ.ไสวนะครับ นี่ก็เลยมาเยี่ยมชม ต้นโกโก้เพิ่งลงได้ประมาณ สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวนของท่านผอ.นะครับ โกโก้ก็เริ่ม แทงยอดนะครับ เริ่มแทงยอด เริ่มสวยครับนี่คือการ คุม คุมต้นโกโก้เพื่อไม่ให้โดนแดดมากนะครับ อันนี้เลย ตะข่ายแล้วต้อง ดันตะข่ายขึ้นสูงอีกนะครับ <coughs> นี่ครับ แตกยอดแล้วครับ แตกยอด เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วครับ ครับดูเรื่อยๆนะครับ ดูหลายต้นนะครับ ลักษณะในการ คุมในการดูแล <coughs> นะครับในบรรยากาศ รอบๆนะครับน่าอยู่มากครับ เป็น บรรยากาศภูเขาล้อมรอบ มองที่สวนก็เห็นภูเขาบรรยากาศ น่านั่งเล่นมากนะครับ ต่อไปโกโก้โตก็จะ ยิ่งบรรยากาศจะดีกว่านี้คนจะมาดูงานกันเยอะนะครับ ที่นี่เพราะว่า ท่านมีเพื่อน อาจารย์ที่เกษียณ หลายคนที่สนใจนะครับ นี่ครับบรรยากาศนี่ก็ประมาณ ร้อยต้นอยู่อีกฝั่งโน้นอีกร้อยต้นนะครับ อันนี้ ประมาณร้อยต้นนะครับ ครับให้ดูกว้างๆกันนะครับ ตอนนี้ของอาจารย์ ท่านผอ.ไสวก็ สั่งมาก็ประมาณ ในกลุ่มท่านก็ประมาณเกือบ จะพันต้นแล้วนะครับ สายของอาจารย์ ไสวท่านผอ.ไสวนะครับ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ วันนี้ก็ได้สนใจโกโก้เพื่อจะเอาไว้ เป็นบำนาญให้ตัวเองแล้วก็ให้ลูกหลานในอนาคตนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่สวนท่านผอ.ไสวอำเภอสีชมพูนะครับ ครับเดี๋ยวเดินไปดู อีกฝั่งหนึ่ง <coughs> ฝั่งหนึ่งเพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่มลงนะครับได้ เดือนกว่าๆนะครับ ครับมีบ่อน้ำน้ำดีครับที่นี่น้ำดี บรรยากาศ รอบๆของสวนท่านผอ.นะครับ อันนี้ศาลา นั่งพัก นั่งพักมีน้ำอยู่ข้างล่างโอ้บรรยากาศดีมาก นะครับ อากาศมีภูเขานี่ต้นผักหวานป่า ต้นผักหวานป่านะครับ ครับลองดูฝั่งนี้ ครับฝั่งนี้ก็เพิ่งจะลง ได้สองเดือนนะครับเริ่มแตกยอดเริ่ม แทงยอดแล้วครับ เริ่ม งามแล้ว นะครับ ก็ลักษณะนี้ครับ เป็นอย่างนี้กับทุกต้น พอเริ่มฟื้น เริ่ม ได้อาหารทางใบทางดินก็ เริ่มแตกยอดขึ้นนะครับ ปลูกประมาณ สามสัปดาห์นะครับก็จะเริ่มแตกเพราะว่ารากจะเริ่มเดิน แรกๆก็อันอาจจะยังไม่ เกิดเท่าไหร่รากยังไม่ ลงดินนะครับ ตอนนี้เริ่มลงดินแล้วก็เริ่ม พุ่งยอดแตกยอดนะครับ อันนี้เพิ่งจะปลูกนะครับปลูกได้ประมาณ เดือนนิดๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่นี่ประมาณ น่าจะห้าร้อยต้นได้ครับท่านผอ.สั่งมา แล้วก็เพื่อนแกก็ อีกหลายท่านที่สั่งมานะครับ อยู่ในเขตอำเภอสีชมพูนะครับ ก็ให้ท่านดูแลในเขตอำเภอสีชมพู ทั้งหมดนะครับใน การส่งเสริมโกโก้นะครับ ครับลองไปดูฝั่งนู้น นี่ครับดูบรรยากาศ สวนของท่านนะครับ มีบ่อน้ำน่าน่าอยู่มากครับ บรรยากาศก็ทำดี นี่ครับมีคลองน้ำนะครับ คลองน้ำวันนี้เป็นอ้อย อ้อยตรงนี้ของท่านนะครับเดี๋ยว รอ หรืออ้อยเสร็จท่านก็จะ บอกว่าจะลงโกโก้ทั้งหมดนะครับน่าจะประมาณ ห้าสิบไร่ได้ไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวโกโก้จัดแทนทั้งหมดนะครับ อันนี้เพิ่งจะลงนะครับจะลงได้ ไม่กี่อาทิตย์นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆถ้าโกโก้โตก็ ร่มรื่นมากแล้วก็ บรรยากาศดีมากนะครับคนก็จะมาดูงานกันเยอะ ที่อำเภอสีชมพูนะครับ อำเภอสีชมพูอยู่หลังโรงพยาบาล อำเภอสีชมพูนะครับ นี่ครับบรรยากาศน่าอยู่มากครับ ครับก็ฝากบรรยากาศ ให้ทุกท่าน ชมนะครับ ครับลองดู ต้นนี้นะครับ แต่มีแมงกินนิดหน่อยกำลังเริ่มแทงยอดครับ นี่ อันนี้แทงยอดสวยมากนะครับ นี่ก็ นี่ชุดนี้ปลูกก่อนครับ นี่ปลูกก่อนเพื่อนสามเดือน ก่อนสามเดือนเริ่มแทงยอดละ นี่ครับ ต้นพุ่งเลยสวยมากครับสแลนต้องคุมนะครับ ต้องคุมให้ ให้พ้นจากต้นโกโก้นะครับ ให้สูงกว่าโกโก้นะครับแล้วโกโก้จะโตเร็วนะครับ เพราะว่า ช่วงเล็กๆเนี่ยโกโก้ ต้องการแดดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเด็กครับ ยังไม่แข็งแรง ถ้าโตแล้วก็ ต้องการแดด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่กลางแจ้งได้ นะครับ ถ้าต้น ใหญ่โตแล้ว แต่ถ้า ยังไม่โตต้องต้อง บังแดดให้เขานะครับ เพราะว่า ถ้ามีบังแดดนี่ก็จะทำให้ต้นโกโก้โตเร็วมากนะครับ โตเร็วแล้วก็พุ่ง แต่ต้อง ท่วมอย่างนี้นะครับ ต้องท่วมอย่างนี้เวลา เวลากางสแลนนะครับ ต้องท่วมอย่างนี้ นะครับแล้วต้นจะโตเร็วมาก จะพุ่งยอดขึ้นมา แล้วแตกยอดเร็วนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากให้ชมเพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมพอใหม่แล้วก็ จะลงคลิปให้ ทุกท่านดูอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ